นั่งเป็นท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงคะกับเรื่อง
อ่ะแตมไปค่ะ
Lovemeagain อีกครั้งฉันรักเธอค่ะเป็นยังไงคะเรื่องราวของเรื่องนี้
ก็เรื่องราวเป็นเรื่องราวความรักครับ
แกคุยกันไปตัวเลย
ระหว่างวัยนะครับของนางเอกที่มีความรักระหว่างวัยกับตัวพระเอกครับแล้วก็เป็นเรื่องราว feel good ที่อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่เคยรู้สึกว่าบางครั้งถ้าเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง มันเป็นเรื่องของรุ่นเรื่องของ generation แล้วก็เป็นเรื่องของช่วงเวลาถ้าเรามีโอกาสได้กลับไปแก้ไขสิ่งที่เราทำผิดพลาดมาในอดีตเราจะกลับแก้ไขยังไง
เราเลือกเป็นพี่มิวกับน้องมายมาประกบคู่กัน
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะมาประกบคู่กัน
แต่จริงๆเราเคยเจอกันตามงานแต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานกันเป็นแบบซีรีส์แบบนี้กันมา
แรก แต่ว่ายังไม่เคยเล่นคู่กัน
ใช่ครับ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆไม่ได้ต้องปรับจูนอะไรกันเยอะมากเพราะว่าเราเป็น the แบกเขาตั้งแต่ตอนเล่นเกมด้วยกันแล้ว
โอ้โห ผมไม่ค่อยขิงเลย
ใช่ คือมีโอกาสได้ไปเจอกันตามแบบเป็นอีเวนต์เกมครับ
ใช่
เราไม่คิดว่าภาพ look แบบมายอ่ะคือจะสามารถเล่นเกมได้เก่งขนาดนั้น
จริงเหรอ
ไปเล่นจริงๆคือในทีมมันพี่เขต
อ่า
มายเป็นคนแบบ
แบก
แบกทีม
The แบก The แบก
ทีม
The
จริงๆ
อ๋อเห
แบก
ฝากความหมายที่มายเลย
รอ
ใช่มาเรื่องนี้ก็ดีใจได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกัน
ใช่ครับ
เป็นไงคะ character พี่มิวเรื่องนี้
character ผมเนี่ยจะเป็น manager ครับผมนี่วงน้องอาเกนครับผม
ปั้นไอดอลเนาะ
ปั้นไอดอลคือเราจะเป็นคนที่แบบตั้งใจทำอะไรมากๆเหตุมันเกิดจากที่เราปั้นวงหนึ่ง แล้วดันไอหัวหน้าเราอะ เหมือนบอกว่าเนี่ยให้เราไปปั้นเด็กใหม่
อืม
วงเนี้ยปล่อยมันไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เห็นแฟร์เลยอะเราปั้นวงนี้มากับมือเลยนะทำไมถึงปล่อยเราไปอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราปั้นวงใหม่มาแล้วไปสู้กับวงเก่าเลย
แล้วใน part ความรักล่ะคะ feel good เนี่ยมันเป็นประมาณไหนยังไง
มันจะเป็นเรื่องราวของแบบป้าพึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแบบว่าวัยอายุแบบ50 up ไปแล้วแต่ว่าเขาเหมือนแบบเขาหลงรักคุณป๊อปซึ่งอายุแบบ30เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ตัวเองเนี่ยกลับไปมีความรักกับคุณป๊อปได้อีกครั้งเขารู้สึกว่าแบบชีวิตเนี้ยเขาไม่อยากให้อายุอ่ะมาเป็นตัวฉุดรั้งเขาไว้ในเรื่องของความรักไม่รู้สึกว่าเรื่องความรักอ่ะมันไม่มีพรมแดนในเรื่องของอายุด้วยอะค่ะ
อุ้ยทำไมซีเรียสมีสาระขนาดนี้เลยเหรอ
สาระมากเลยมีสาระแฝงอยู่เยอะ
แม็กเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้แม็กเป็นไง
ครับ ครับผมก็ในเรื่องก็จะเป็นลูกชายของ
ของ
ในของ
ของพี่เขตของพี่เขต
พี่เขตครับใช่ครับแล้ว
เป็นร็อกสตาร์ชื่อดัง
ก็เป็น ที่ทำงานของคุณป๊อปที่ใหม่ครับผมก็จะปวดๆนิดนึงครับเพราะว่าก็หลงรักนางเอกครับ
ก็คือไม่ใช่คนดีเรื่องนี้ไม่ใช่คนดี
คนดีครับ
เป็นคนดีเป็นคนดี
คนดี เป็นร็อกสตาร์ครับ
คนดีนะคนดีนะ
เป็นร็อกสตาร์ชื่อดังครับผมที่คิดว่าตัวเองดังฮะไม่รู้ว่าดังจริงหรือเปล่าแล้วก็แอบชอบนางเอกครับผมแล้วก็ มีเรื่องป่วนๆเยอะแยะมากมายฮะติดตาม
คือนี้เขาจะคิดว่าเขาเป็นแบบว่าลูก daddy เขาจะทำอะไรก็ได้
ใช่ใช่ครับเอาแต่ใจ
อะไร
เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนพี่เกดจะเป็นแบบเป็นนายทุนใหม่ของเราครับผมแล้วเป็นลูกเขาก็เหมือนแบบเนี่ยจะทำอะไรกับเราก็ได้ทั้งสองคนเลย
วงไอดอลค่ะห้าคนเนาะ น้องๆ
แนะนำตัวสักนิดนึงดีกว่าสั้นๆสั้นๆนะลูก ชื่ออะไรลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคำปุ้ยนะคะ ก็รับบทเป็นคำปุ้ยนะคะ เป็นคนที่พูดภาษาอีสานคำไทยคำอังกฤษคำแล้วก็ energy เยอะมากเลยค่ะในเรื่องก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวงอาเกนนะคะ ก็โดนเพื่อนๆดุตลอดค่ะ พี่ป๊อปก็ดุหนูเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ดุทำไมเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้ดูเหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาตรงกลางนิดนึงก็ได้แต่ไม่ค่อย
เดี๋ยวไม่ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ นาเดียนะคะ ก็รับบทชื่อนาเดียเหมือนตัวเองนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่มีความแบบนิ่งๆ หน้าตึงๆ ค่ะ ไม่ค่อยยิ้มแบบ ทุกคนจะถามว่าตึงทำไมไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะปลายฟ้าค่ะ ในเรื่องก็จะเล่นเป็นปลายฟ้าเลยค่ะ ก็ซ่าๆห้าวๆประมาณนี้ค่ะ
สองคนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเชอรี่นะคะ ก็ในบทนี้ก็รับเป็นชื่อเชอรี่เหมือนกันค่ะ จะเป็นกัปตันวง Again ค่ะ แล้วก็อยากให้คอยดูว่าจะคอมเมนต์กับพี่ไม้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่านี่ก็คือหนึ่งในสมาชิกวง Again ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่นะคะรับบทเป็นมิมี่ค่ะ ในเรื่องก็จะเรียบร้อยเรียบร้อย
ครับ มีพี่เพชรครับผมกับท่าน
สวัสดีครับ ชื่อเพชรรับบทเป็นผู้กำกับครับ
เรื่องนี้ยากไหมคะ
เรื่องนี้เป็นไง
โอ้ สนุกมากครับ ตอนทำงานเรื่องนี้ไม่เคยเครียดเลยครับ เวลาออกกอง นักแสดงน่ารักมากสนุกมาก เรื่องราวก็ สนุก เวลาเราออกกองกันเราเหมือนมาแบบมาพบปะเพื่อนกัน
มาเล่นกัน
ครับสนุกสนานมาก
เอาเรามา
อ๋อโทษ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 
แต่เรามีสาระนะ เราสนุกที่มีสาระ
ได้ยิ้มแน่นอนยิ้มแน่นอน
นิดนึงแต่ก็มีครับ
อยากให้ฝากเลยค่ะใครก็ได้พี่มิวเป็นตัวแทนก็ได้
พี่มิวมา
ครับผมก็คิดว่าตอนนี้ on air ตอนแรกแล้ว2 ทุ่ม
ใช่
ครับผมทาง Viu เลยเป็น EP แรกครับก็จะมีทั้งหมด 6 EP ด้วยกันบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกคนตั้งใจมากๆทั้งนักแสดงทั้งพี่ทีมงานทั้งพี่เพชรทั้งพี่เขตเลยทุกคนเลยครับผมก็จะมอบความสุขให้ทุกคนได้แน่นอนสำหรับ Lovemeagain ครับผม
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ๋อน้องผู้หญิง
มาสิมาสิมาสิ
ไม่เนียนมากอะไม่เนียนมาก
ไม่เนียนเลย
ไม่ลงไปเนียนมาก
พี่เพชรแค่หยิกนะครับ
โอเคครับผม
ปวดขาเลย สันสันสัน
ตะคริวจะขึ้นน่องแล้ว
เบิกค่าข้อเข่าที่พี่เขตนะ
ฮะ วัยรุ่นทุกคนนะไม่ต้องห่วงข้อข่าวดี
ขอขโมยนะคะขอขโมยนะคะ จอยเครียด
ทำไมไม่ยิ้มงั้นนะคะ
ขาสั่นแล้วค่ะ
โอเคไหมครับ
ทีวีครบไหมเอ่ย ครับผม เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากนะครับ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ